ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะนะครับคลิปนี้ก็มีรถอ่าพ่วงนะครับอ่ามานำเสนอนะครับ เคยเห็นมาขายแล้วล่ะเนาะเทื่อนึงนะครับ การลองเฮ็ดออกมาอีกนะครับคันเฮ็ดแบบหมดคันมันก็ โดนนะครับบ่ไหวเนาะ นี่เลยแปลงมาแต่หัวเนาะนะครับอ่ะเป็นรถแบบใดเนาะนี่นะครับ หลายคนคงเคยมีเนาะรถแบบนี้อ่ะเห็นบ่ อ่ะรถดำแบบนี้นะครับ อืม อ่ะรอบๆนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแค่หัวนะครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมเนาะ อ่ะคันสีเขียวก็แบบนี้ อ่าคันสีเขียวนะครับ อ่ะบางคนถามว่าเอ้าปกติมันมีกระจกแล้วก็ อ่าไฟแล้วก็เสาธงบังฝุ่นนะครับแม่นนะครับ อันนี้คือว่าบ่ทันใส่นะครับคันใส่เนี่ยมันสิใส่กล่องเดิมไว้บ่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องกันฝุ่นกันหยังเดะนะครับคันใส่กล่องเดิมน่ะคันแบบแต่งครบแล้วใส่กล่องเดิมมันสิเป็นแบบใดนะครับนี่นะ อ่ะแบบนี้นะนะนี่นะนะ บังฝุ่นก็สิพับนะครับกล่องก็สิอยู่จั่งซี้ว่ามันบ่ได้หนักนะครับ อ่าเห็นบ่นะครับมันก็สิลงบ่สุดเนาะนะครับก็เลยแบบ คันมีคนสั่งค่อยสิแต่งค่อยสิใส่ให้แบบนั้นเนาะนะครับเห็นบ่คันใส่แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เนาะอ่ะบังฝุ่นก็งอก็หยังเนาะนะครับ แต่งแล้วค่อยสิใส่ให้เนาะนะครับผม อ่าถามว่ามีหยังแหน่ก็มีเนี่ยนะครับ กระจกนะครับผมนี่นะครับกระจก กระจกแล้วก็เสาธงคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีไฟนี่นะครับ มีไฟ เราลองจินตนาการเบิ่งนะครับนี่ใส่ไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่กระจกไปนะครับ นี่เนาะนี่นะ อ่าใส่กระจกไปแล้วก็ใส่เสาธงใส่บังฝุ่นไปนะครับ ผม อ่าสั่งแล้วเดี๋ยวค่อยสิแต่งให้เนาะนะครับ เพราะว่าต้องเอาใส่เขาในกล่องเหมือนเดิมนะครับ ผม อ่าส่วนราคานะครับ ราคาก็หกร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ นี่เนาะหกร้อยเจ็ดสิบนะครับผม อ่ะใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับในเพจเนาะ PS TV นะครับผม